สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังเคยไปที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณผู้ฟังก็คงจะเห็นศาลพระนางสร้อยดอกหมาก หรือศาลเจ้าแม่แอนเนี่ยนะคะ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยไปขอความรักกับเจ้าแม่สร้อยดอกหมากมาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรักระหว่างชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือเจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก ซึ่งเกี่ยวข้องกับตำนานการสร้างวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้งสร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รักแด่พระนางสร้อยดอกหมากพระมเหสี ที่ที่วงคตลงด้วยความเข้าใจผิดของพระนางเอง ยังความเศร้าโศกเสียใจแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอันมาก เรื่องเล่ามีดังต่อไปนี้นะคะ สมัยก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั้น ราชอาณาจักรไทยในเวลานั้น เกิดว่างกษัตริย์ปกครองบ้านเมือง เพราะกษัตริย์องค์ก่อนสิ้นพระชนม์โดยไม่มีราชทายาท เหล่าเสนาบดีและอำมาตย์ทั้งหลายจึงทำพิธีเสี่ยงทาย หาผู้ที่มีบุญญาธิการมาเป็นกษัตริย์ โดยการอัญเชิญเครื่องราชกุฏภัณฑ์ ลงเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์พายไปตามแม่น้ำ เมื่อเรือเดินทางไปถึงตำบลหนึ่ง ก็ไม่ยอมไปต่อ ไม่ว่าฝีพายจะออกแรงพายสักเท่าใด เรือก็ไม่ขยับเขยื้อนเลย เหล่าเสนาบดีและอำมาตย์คิดว่าคงเป็นเพราะมีผู้มีบุญอยู่ที่ตำบลนี้ จึงพากันขึ้นบกเพื่อไปสืบหา ก็พบเด็กเลี้ยงควายกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นเป็นพระราชากันอยู่ เหล่าขุนนางเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่บนจอมปลวก สมมุติตัวเองว่าเป็นพระราชา แล้วก็มีเด็กอื่นๆนั่งคุกเข่าที่พื้นดิน อำมาตย์จุกที่เราให้ท่านไปดูแลราษฎรทางเมืองเหนือเป็นอย่างไรบ้าง ราษฎรของเรามีเรื่องทุกข์ร้อนประการใดบ้าง ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ไหม โจรผู้ร้ายชุกชุมหรือเปล่า รายงานให้เราฟังหน่อยสิ เด็กที่เป็นพระราชากล่าว ราษฎรอยู่ดีกินดี ข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ดี โจรผู้ร้ายไม่มีพระเจ้าข้า เด็กจุกบอกพร้อมกับแสดงความเคารพ แล้วท่านเสนาแกละล่ะ หัวเมืองทางใต้เป็นอย่างไรจงว่ามาสิ เด็กชายผู้เป็นพระราชาหันไปถามเด็กชายแกละ ก็เรียบร้อยดีเหมือนทางเหนือพระเจ้าข้า แกละตอบ เหล่าเสนาบดีและอำมาตย์เห็นรูปร่างลักษณะและท่าทางของเด็กที่เล่นเป็นพระราชาแล้ว เห็นว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการ นอกจากนี้การพูดการจา ก็แสดงว่าเป็นคนฉลาดมีไหวพริบ เหล่าเสนาบดีและอำมาตย์จึงแจ้งความประสงค์ แล้วเชิญเด็กคนนี้ลงเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์ ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เพราะเรือพระที่นั่งเคลื่อนที่กลับเมืองไปอย่างง่ายดาย เสนาอำมาตย์และประชาชนทั้งปวงจึงพร้อมใจกันจัดพิธีราชาภิเษกให้เด็กคนนี้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้ง เหตุที่ได้ชื่อว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้งนั้น เพราะวันหนึ่ง ขณะเสด็จประพาสทางชลมารค เมื่อเดินทางไปถึงวัดปากคลอง ทอดพระเนตรเห็นรังผึ้งจับอยู่ที่อกไก่ใต้ช่อฟ้า พระองค์จึงอธิษฐานว่า ถ้าพระองค์มีบุญญาธิการที่จะปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปแล้ว ก็ขอให้น้ำผึ้งหยดลงมากลั้วเอาเรือขึ้นไปถึงกำแพงแก้วเถิด พอสิ้นคำอธิษฐานก็มีน้ำผึ้งไหลลงมากลั้วเอาเรือพระที่นั่งขึ้นไปประทับจนถึงกำแพงแก้วนั้น พระองค์จึงได้ชื่อว่าเจ้าชายสายน้ำผึ้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนทางเมืองจีนก็เกิดเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ คือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้มีบุญญาธิการ เกิดจากจันหมาก พระเจ้ากรุงจีนจึงรับมาเป็นพระราชธิดาบุญธรรม แล้วตั้งชื่อว่าเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก เมื่อเจริญวัยขึ้น เจ้าหญิงมีสิริโฉมงดงาม เป็นที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็น พระเจ้ากรุงจีนต้องการให้นางมีคู่ เป็นผู้มีบุญญาธิการเหมือนกัน จึงให้โหรทำนายดวงชะตาของเจ้าหญิง ข้าพระพุทธเจ้าตรวจดูดวงชะตาของเจ้าหญิงแล้ว ตามตำราบ่งบอกว่าเนื้อคู่ของเจ้าหญิงเป็นกษัตริย์เมืองไทยพะยะค่ะ โหรทำนาย ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็จะได้ให้ราชทูตนำสารไปแจ้งแก่กษัตริย์เมืองไทย พระเจ้ากรุงจีนตรัส เมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งได้รับสารจากพระเจ้ากรุงจีนก็ยินดียิ่งนัก จึงตรัสตอบราชทูตไปว่า ท่านจงไปกราบทูลพระเจ้ากรุงจีนว่าเรายินดีและขอบพระทัยมากที่ยกเจ้าหญิงสร้อยดอกหมากให้เป็นมเหสีของเรา แล้วเราจะเดินทางไปอภิเษกสมรสในเดือนสิบสองนี้ เจ้าชายสายน้ำผึ้งเดินทางไปเมืองจีนโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยเพียงลำเดียว เมื่อเดินทางไปถึงปากอ่าวประชาชนชาวจีนต่างพากันสรรเสริญเจ้าชายที่มีบุญญาธิการเดินทางมาถึงเมืองจีนด้วยเรือพายได้อย่างปลอดภัย พระเจ้ากรุงจีนต้องการทดสอบความกล้าหาญของเจ้าชายสายน้ำผึ้ง จึงให้อำมาตย์อัญเชิญเรือพระที่นั่งไปประทับที่อ่าวเสือและอ่าวนาค แห่งละหนึ่งคืน เสร็จแล้วให้อำมาตย์มารายงานความเป็นไปให้ทรงทราบ เจ้าชายสายน้ำผึ้งทรงมีความกล้าหาญและมีบุญญาธิการเหมาะสมกับเจ้าหญิงสร้อยดอกหมากอย่างแท้จริง เพราะพระองค์สามารถประทับที่อ่าวเสือและอ่าวนาคแห่งละคืนได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้แล้วในเวลากลางคืนยังได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงเพลงขับกล่อมทั้งคืน โดยที่ไม่เห็นตัวผู้บรรเลงด้วยพระเจ้าค่ะ ดีจริง ถ้าเช่นนั้นท่านอำมาตย์รีบไปจัดขบวนเกียรติยศ เชิญเสด็จเจ้าชายเข้ามา เราจะได้จัดการอภิเษกสมรสกับลูกหญิงของเราให้เรียบร้อย เจ้ากรุงจีนตรัสด้วยความดีพระทัย หลังจากเสร็จพิธีอภิเษกสมรสแล้วเจ้าชายสายน้ำผึ้งพร้อมด้วยพระมเหสีก็คือพระนางสร้อยดอกหมากก็ทูลลาพระเจ้ากรุงจีนเสด็จกลับเมืองไทย เพราะว่าเจ้าชายเป็นห่วงราชกิจที่เมืองไทยพระเจ้ากรุงจีนจึงรับสั่งให้จัดเรือสำเภาห้าลำพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคอีกมากตามมาส่งเสด็จถึงเมืองไทย ที่เมืองไทยเหล่าขุนนางผู้ใหญ่พร้อมด้วยพระราชาคณะหนึ่งร้อยห้าสิบรูปได้ออกไปต้อนรับพระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระมเหสีที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งต่อมาได้ชื่อว่าเกาะพระ เมื่อเจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมากเสด็จมาถึงปากแม่น้ำเบี้ยเจ้าชายรับสั่งกับพระนางว่า น้องจ๋าเราเดินทางมาถึงบ้านเมืองของพี่แล้วหากน้องจะเข้าวังในเวลานี้จะไม่สมเกียรติของราชธิดาของพระเจ้ากรุงจีน น้องจงคอยพี่อยู่ที่นี่ก่อน พี่จะเข้าไปในวังเพื่อจัดกระบวนเกียรติยศมารับนะจ๊ะเพคะน้องจะคอยเสด็จพี่อยู่ที่นี่ พระนางสร้อยดอกหมากรับปากเมื่อเจ้าชายสายน้ำผึ้งเสด็จกลับวังก็มีราชกิจมากมายเพราะจากบ้านเมืองไปนานจึงไม่ได้ออกมารับพระนางสร้อยดอกหมากด้วยพระองค์เอง มีแต่อำมาตย์และกระบวนเกียรติยศมารับแทนพระนางจึงไม่ยอมเสด็จไปพร้อมกับกระบวนและตรัสกับผู้มารับว่าเรากับเสด็จพี่เดินทางมากลางทะเลฝ่าคลื่นลมอันตรายมาด้วยกันเป็นเวลานานกว่าจะมาถึงที่นี่แต่เมื่อมาถึงแล้วเสด็จพี่กลับเข้าวังและไม่กลับออกมารับเราอีกเราเสียใจมากพวกท่านไปทูลเสด็จพี่ด้วยว่าถ้าไม่ออกมารับเราด้วยตัวเองแล้วเราจะไม่เข้าไป พระนางตรัสด้วยความน้อยพระทัย เมื่อเจ้าชายสายน้ำผึ้งทรงทราบว่าพระนางสร้อยดอกหมากไม่ยอมเสด็จมาก็สัปยอกกลับไปว่า เมื่อมาถึงแล้วจะอยู่ที่นั่นก็ตามใจเถิดพระนางสร้อยดอกหมากทรงทราบว่าเจ้าชายตรัสเช่นนั้นทำให้เสียพระทัยมากขึ้น รุ่งขึ้นเจ้าชายเสด็จมารับด้วยพระองค์เองพระนางสร้อยดอกหมากจึงตัดพ้อต่อว่าว่า เมื่อเสด็จพี่ไม่ยอมมารับน้องไม่รักน้องแล้วใช่ไหมเมื่อไม่รักแล้ววันนี้จะเสด็จมารับทำไมน้องไม่ไปเพคะ พี่ขอโทษนะจ๊ะเมื่อวานมีราชกิจมากพี่จึงมารับน้องไม่ได้วันนี้พี่ก็มารับน้องแล้วเข้าไปในวังด้วยกันเถิดนะจ๊ะ เจ้าชายพยายามง้องอน ไม่ไปเพคะน้องไม่ไปพระนางยืนยันเมื่อไม่ไปก็อยู่ที่นี่เถิด เจ้าชายแกล้งหยอกเย้า พระนางสร้อยดอกหมากเสียพระทัยมากคิดว่าพระสวามีไม่รักพระนางแล้วจริงๆทำให้ตรัสเช่นนั้น พระนางจึงกลั้นใจตาย เจ้าชายสายน้ำผึ้งแก้ไขเหตุการณ์ไม่ทันเพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ทรงโศกเศร้าเสียใจมากโปรดให้อัญเชิญพระศพมาพระราชทานเพลิงที่แหลมบางกระจะ แล้วทรงสร้างวัดเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าวัดพระนางเชิญ หรือวัดพะแนงเชิง ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดพนัญเชิงวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสวนพลู ริมแม่น้ำป่าสักพระนครศรีอยุธยา มีพระพุทธรูปที่สำคัญก็คือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโต ชาวจีนเรียกว่าซัมปอกอ เป็นที่เคารพนับถืออย่างมากทั้งชาวไทยและชาวจีน วัดพนัญเชิงวรวิหารนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากคุณผู้ฟังเดินทางไปจังหวัดอยุธยา เชิญชวนให้เข้าเยี่ยมชมนะคะ ซึ่งศาลเจ้าจะเปิดให้เข้าชมทุกวัน คนไทยเข้าชมฟรีนะคะ ส่วนชาวต่างชาติก็เสียค่าเข้าชมคนละ ยี่สิบ บาทค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสวัสดีไทยแลนด์ เด็กดี ดอทคอม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ